แม่ยังเขินอยู่ไหม
แอฟจ๋าอ่ะ หัวใจสีชมพูไหมคะ
อ้าว
อ้าวไม่มีเชื่อมโยงเลยเนาะ
ไม่เมื่อกี้บอกว่าแม่ยังเขินอยู่ไหมเพราะเห็นเมื่อกี้ก่อนหน้านี้แม่มาถ่ายรูปแม่บอกว่าวันนี้ขอเวลาทำใจนิดนึงมันเกิดอะไรขึ้น
แอฟบอกเหรอ
<laughs> เป็นไงไหม อ่ะเป็นไงเป็นไงเป็นไงแม่มันยังมีความ
สบายสบาย
อ่านั้นแสดงว่าแม่พูดได้หมดใช่ไหมครับวันนี้
อ่า
ค่ะค่ะพูดพูดได้ค่ะ
เป็นไงบ้างสำหรับเรื่องความรักกันพี่ถามเลยสำหรับเรื่องความรักเป็นไงบ้างแอฟตอนนี้
<laughs>
ก็ happy ดีค่ะ happy ค่ะ
อ่า อ่า คือยืนยันว่าตอนนี้คุยกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะคุยคุยกัน
อ่าฮะ อ่าเขามาพิชิตใจเราตอนไหนที่เรายอมเปิดใจคุยกับเขาด้วยอ่ะแอฟ
จริงๆก็ก็คุยมาเรื่อยๆค่ะหมายถึงว่าก็เป็นตอนแรกก็เริ่มจากเพื่อนร่วมงานเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ แล้วมันก็เหมือนคุยมาเรื่อยๆตอนแรกมันอาจจะเริ่มเริ่มจากเรื่องงานเรื่อง acting เรื่องอะไรมันซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติค่ะแล้วก็จนเวลาผ่านมาเรื่อยๆซึ่งมันมันก็ใช้เวลามาสักพักหนึ่งก็ก็ปีกว่าค่ะ
อ่าฮะ
มันก็เลยทำให้เออเราได้คุยเรื่องอื่นๆแลกเปลี่ยนมุมมองเรื่องอื่นๆมันก็เลยเออ ก็พัฒนามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเขาซึ้งใจตอนที่เขาป่วยแล้วเราส่งของไปเยี่ยม
ไม่อยากบอกเลยว่าจริงๆก็ตอนนั้นใครป่วยส่ง เออคือคือเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะค่ะอันนั้นตอนนั้นส่งไม่ได้มีอะไรพิเศษค่ะ ช่วงนั้นใครป่วยก็ก็ส่งไปเยี่ยมจริงๆค่ะทุกทุกคนค่ะ
แล้วพี่แอฟรู้ว่าตรงไหนที่มันพิเศษมากขึ้นกว่าเดิม
เอ่อก็ก็คงเป็นช่วง ช่วงประมาณช่วงงานศพอะค่ะ
อ่าฮะ
ที่รู้สึก รู้สึกจริงๆว่า เออเขาเขาเป็นห่วงเราอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่พี่แอฟตั้งใจไหมครับที่แบบว่าอยากจะให้ตัวนนกุลของพูดก่อนถึงเรื่องความสัมพันธ์ แล้วพี่แอฟถึงค่อยจะแบบว่าค่อยเปิดเปิดเผยความรัก
เอ่อทางนนท์เองก็เป็นคนที่ คือคือนนท์จะออกตัวเสมอว่าเออเขาเขาเป็นคนชัดเจนแล้วก็
ชัดเจน
เขา เขาก็จะบอกออกตัวว่าเขาเป็นคนที่แบบเออเขาเขามีความคิดเป็นแบบ อืม
แล้วพี่แอฟตกใจในคำสัมภาษณ์เขาไหมครับเพราะว่ามันบางทีก็รู้สึกว่าชัดเจนชัดเจน
อืมมันดูแบบทุกคนวิววิวเลยอ่ะ
คือจริงๆก็คุยกันมาในระดับหนึ่งค่ะว่าคือ ว่าว่าเขาจะบอกนะว่าว่าคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการ รับรู้ค่ะแล้วก็ตกลงร่วมกันค่ะแต่ว่าก็ก็ไม่ได้คิดว่าจะชัดเจนขนาดนี้
เพราะหลายคนติดใจคำว่าจรวด ว่าถ้าพี่แอฟ say yes ปุ๊บเขาก็จะแบบว่าคืบไปอีกขั้นหนึ่งเลยตรงนี้พี่แอฟยังไงบ้างกับคำนี้
เดินหน้าเลย
ก็ ก็
ใจเย็นแล้วเนี่ย
เชื่อว่าใครฟังก็ ก็ก็คงยิ้มเหมือนแอฟแหละค่ะ เอ่อแล้วก็แต่ว่าความรู้สึกจริงก็คือรู้สึกขอบคุณค่ะขอบคุณ ที่ให้เกียรติ
แอฟยังเป็นห่วงไหมเรื่องความห่างของวัยอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะบอกว่าไม่คิดเลยก็คงไม่ได้ค่ะ ก็ ก็คิดค่ะ แล้วก็ในประเด็นที่ ที่มีคนเป็นห่วง แอฟก็รับรู้แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงค่ะ
มันสบายใจขึ้นไหมครับพี่แอฟพอหลังจากเห็นว่าหลังจากที่นนกุลได้พูดปุ๊บว่าก็มีรูปอะไรอย่างเงี้ยต่างๆตามมาไปเจอกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็ ก็สบายใจค่ะ ก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณความเป็นคนชัดเจนของเขาค่ะ ที่เขายืนยันว่าเขาจะขอเป็นคนพูดเอง พูดก่อนค่ะ แล้วก็ แล้วก็มันก็เป็นไปตามที่ ตามที่เราเคยคุยกันค่ะ ซึ่งแต่สำหรับแอฟอะในการที่เขาขอเป็นคนพูดก่อนก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไร เพราะว่าปกตินนท์เขาเป็นคนชัดเจน แล้วก็เขาเป็นสุภาพบุรุษแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
แล้วแก๊งเพื่อนว่าไงบ้างครับสำหรับแก๊งเพื่อนพวกเราหรือว่าก่อนหน้านี้เคยไปมีทานไปทานข้าวแล้วแต่แค่ไม่ได้ลงรูป
อืม แก๊งไหนคะ
เอาไม่ไม่งั้นไม่งั้นเริ่มจากพี่หนุ่มกับชมพู่ก่อนเขาว่ายังไงบ้าง
อ่ะ เอออะไรครับ
อ๋อ เขาก็ เขาสำหรับเขาคืออะไรที่แอฟ happy เขาก็ happy ค่ะ
อ๋อแสดงว่าสองคนนี้คือผู้กุมความลับของเรา
ก็ค่ะ นิดนึง นิดนึง
อ่ะแล้วแก๊งแก๊งวันเกิดอะครับที่พี่แอฟไปเลี้ยงวันเกิดย้อนหลังมาเขา
แก๊งพี่ป๊อปแก๊งพี่แอ
แก๊งพี่แอนแก๊งพี่ป๊อป
อ๋อ
น
ค่ะ ค่ะ ก็ ก็รู้ค่ะทราบค่ะ
เขาว่ายังไงบ้างครับพี่เรา
ก็แซวเรื่อยๆ แซวเรื่อยๆ ก็จริงๆอ่ะเพื่อนสนิทแอฟทั้งหมดอะค่ะ ทุกคนก็น่ารักมากๆเลย ก็คือเขาบอกเลยว่าถ้าอะไรที่แอฟ happy เขาก็ happy ค่ะ
แม่แต่ว่าแม่ happy มากถึงขั้นแบบว่ามีคนไปโฟกัสถึงเรื่องเสื้อที่มันเป็นเสื้อคู่
เสื้อยีน
เออเขาบอกแล้ว
บังเอิญค่ะบังเอิญค่ะไม่
อ๋อบังเอิญ
ไม่ได้เสื้อคู่
บังเอิญค่ะ ไม่ได้เสื้อคู่ ไม่ ไม่ได้นัดกันค่ะไม่ได้นัดกัน
แล้วยังไงคราวที่แล้วมันเป็นแบบเหมือนใส่ธีมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันเกี่ยวปะ
ไม่ได้นัดไม่ ไม่เคยนัดค่ะ ไม่เคยนัดค่ะ
ไม่ได้นัดกันเลยด้วย
ไม่ได้นัด
แต่ความโป๊แตกจะไปอยู่ที่พี่ดีเจเป้ ที่เราไปเม้นต์กันไปเม้นต์กันมา
อ๋อ
<chuckles>
คือด้วยความสนิทกันกับพี่เป้ค่ะ ก็บางทีก็ ก็เล่นกันน่ะ
แล้ววันนี้พี่แอฟสบายใจมากแค่ไหนกับทุกอย่างที่เรารู้สึกว่าเหมือนถ้าพูดตามตรงคือปลดล็อกหมดแล้ว
มันรู้ตัวแล้ว
ค่ะ สบายใจมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า คือจริงๆที่ผ่านมาเราก็ เราก็คุยกัน แล้วเราก็ทำกิจกรรมต่างๆ คืออย่างที่แอฟบอกคือ ถ้าก่อนหน้านี้ใครจะเห็นจากการสัมภาษณ์คราวที่แล้วเนาะ แอฟก็เคยพูดไปแล้วว่า เอามีคนไปเห็นไปทานข้าวด้วยกันไปอะไรอย่างเงี้ยแอฟก็พูดตามตรงว่า
อืมที่นี่แหละ
ก็ที่นี่แหละใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ แอฟก็พูดตามตรงว่าก็ไป ก็คือเราแอฟทำอะไรก็บริสุทธิ์ใจอะค่ะ เพราะว่าเรา เราคุยกัน เราศึกษากัน มันเป็นช่วงที่แบบเราก็ต้องเรียนรู้กันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ปฏิเสธไม่ได้ มันก็ต้องมีกิจกรรมพวกเนี้ยค่ะ ทานข้าว เล่นกีฬา เราก็ เราก็ไปตีแบด เอ่อ ดูหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่า
ว่า ความสนิทมันเพิ่มมากขึ้นไหมแอฟนับแต่แต่ตอนแรกที่เราเริ่มคุยกันมาถึงตอนนี้แล้ว
แน่นอนค่ะ ก็ ก็ต้องมากขึ้นค่ะ แล้วก็มันก็เนี่ยแหละค่ะ มันก็ผ่านระยะเวลาผ่านการทำกิจกรรมร่วมกันอะไรแบบเนี้ยค่ะเรื่อยๆ
แม่แม่จ๋าถ้าขออนุญาตถามตรงๆว่ามุมมองความรักของแม่ณวินาทีนี้เลยเนาะณตอนนี้เลยหลังจากมันเกิดเรื่องราวทุกอย่างมาแม่ยังมองเหมือนเดิมแม่ยังรู้สึก
แต่แต่
เหมือนเดิมค่ะ ตลอด ระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อแอฟถึงบอกว่าแอฟเข้าใจทุกๆคนเลยถ้าทุกคนจะแบบเป็นห่วงนะคะเพราะว่า คนก็เห็นเห็นไทม์ไลน์เห็นเส้นทางชีวิตแอฟมาตลอดอะนะคะและแอฟก็พูดมาตลอดว่าแอฟก็ยังรู้สึกว่าเรื่องของความรักเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นมันเป็นกำลังใจให้เราในการที่เราแบบออกมาเจอโลกภายนอกไม่ว่าเราจะมีบทบาทหน้าที่ยังไงคือสำหรับแอฟแอฟทั้งเป็นทั้งคนทำงานแล้วก็เป็นคุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องมีหลายๆบทบาทที่เราต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันก็สำหรับแอฟนะมันไม่ได้ง่ายเลยแล้วมันก็ต้องใช้พลังเยอะมากๆเลยแล้วก็ถ้าเกิดความรักมันมันเป็นตัวที่เพิ่มพลังให้เราอันเนี้ยมันก็สำหรับแอฟมันมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องดีๆในชีวิตอะค่ะ
แสดง
แอฟคาด
แสดง
ว่าพี่แอฟ
แอฟ
ว่านะวันนี้ก็
มีการ
ก่อน
อ่ะ
มีการแบบว่าเจอกันมากขึ้นทำกิจกรรมอะไรเหมือนเดิมปกติโดยที่ไม่ไม่หวั่นแล้วใคร
จะถาม
อา
จะจับตามองอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะก็รู้สึกสบายมากขึ้นค่ะคือก่อนหน้านี้อาเราอาจจะต้องแบบเอ่อ
มีมี
เออเราก็พยายามไปที่ที่แบบเออไม่ได้คนเยอะนักหรืออะไรแบบนั้นน่ะค่ะแต่ตอนหลังก็คือสบายมากคือไปมาหมดแล้วค่ะจะทานข้าว
อ่า <laughs>
จะคอนเสิร์ต
อ่า
อะไรคอนเสิร์ตปีใหม่ก็ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ทำอะไรที่เราอยากทำ
เออ
ไลฟ์สไตล์นี่ไปด้วยกันได้ใช่ไหมแอฟ
ค่ะตอนตอนนี้ก็เท่าที่อยู่มาก็ก็ได้ค่ะผ่านอยู่ค่ะถ้าชอบดูละครเวทีชอบดูอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า เออแอฟคาดหวังกับความรักครั้งนี้มากน้อยขนาดไหน
happy อ่าจริงๆแอฟว่าไม่ว่าจะครั้งนี้หรือครั้งไหนอะค่ะ แอฟก็เต็มที่กับมันค่ะ
ครับ
ความความคาดหวังมันมันก็ตอบลำบากเนาะ
อ่า
ก็คือณปัจจุบันแอฟก็เต็มที่กับกับทุกๆเรื่องอะค่ะจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เรื่องความรัก ความคาดหวังในความรักในในการงานอะไรมันก็ทุกอย่างเมื่อเราทุ่มเทเต็มที่เราก็อยากให้มันออกมาดีอะค่ะแต่สุดท้ายปลายทางมันจะ เหมือนเรื่องงานเหมือนกันค่ะสุดท้ายจะได้รับผลตอบรับยังไงมันก็ถือว่าถ้าเราทำดีที่สุดแล้วแอฟก็ยอมรับมันค่ะ
อ่ะพี่แอฟไม่ขอถามนนท์บอกว่าตอนนี้คือพี่แอฟยังไม่มีสถานะใช่ไหมครับ นนท์บอกว่าถ้าสถานะเป็นแฟนปุ๊บก็คือจะสั้นมากแล้วจะข้ามขั้นไปถึงแต่งงานเลยตรงนี้พี่แอฟ ยังไงกับคำโพสต์คำนี้
อัน ใช่ อันนี้แหละที่ทุกคนกรี๊ดหนักมากกรี๊ดแต่งแน่หนักมาก
ตอนดูอยู่ก็กรี๊ดเหมือนกัน
ใช่เออ
กรี๊ดเลยในใจเลย
ตอนดูเราก็คิดเหรอ
เขาบอกว่าการระยะการเป็นแฟนจะสั้นมากแล้วจะไปอีกขั้นหนึ่งเลยตรงนี้เรายังไงบ้าง
ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าสำหรับแอฟและนนท์คือ คือถ้าถึงขั้นที่เราจะเรียกว่าแฟนมันคงเป็นจุดที่แบบเราเรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วทุกอย่างจริงๆถึงได้มีสถานะความเป็นแฟนเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนั้นมันก็คงเป็นเรื่องง่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับแอฟก็คือ คือ
แอฟติดไหม
คือคือติดติดจรวดมันก็น่ารักดีแต่ว่า ในในความเป็นจริงสุดท้ายแล้วอะค่ะมันก็คงจะต้องใช้ใช้เวลาคือหมายถึงว่าเวลานี่ไม่ได้หมายถึงว่านานหรือสั้นหรือยาวแต่ว่ามันหมายถึง จังหวะเวลาที่มันใช่โอกาส เอ่อแล้วก็ความพร้อมอะค่ะความรู้สึกของเราทั้งคู่ค่ะ
ถ้าเขาจะติดจรวดเราติดตรงนี้ไหมครับหรือไม่ติดเลย
ก็อย่างที่บอกค่ะก็คงเป็นช่วงของจังหวะเวลาแล้วก็ความพร้อมความรู้สึกที่มันใช่ของทั้งสองคน
แล้วพอวันนี้ทุกอย่างมันดูแบบ
แม่
happy ending แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แบบวีดวาย
ยังไม่ ending ยังไม่ ending
ยังไม่ ใจเย็นต้องจะดูก่อน
เออทุกคนดูแบบยิ้มไปกับเรามีความสุขไปกับเราเรารู้สึกยังไงบ้างกับคนที่รู้สึกว่า
ใจเย็นค่ะ
support เราแล้วเชียร์เราแบบ
โอ้โฮแอฟจะบอกว่าแบบขอบคุณขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณสำหรับทุกการ support ทุกกำลังใจค่ะตอนนี้เวลาไปไหนแล้วทุกคนก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะแล้วก็ คือ
ยินดี
แอฟก็เขินนะบางทีคนบอกว่าแบบยินดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แอฟคิดว่ามันคงมาจากการที่ คือเขาเห็นเรา happy เขาก็ happy
แม่เราถามถึงข้อความที่น้องส่งมาคิดถึงที่เป็นแบบหยอดกันไปหยอดกันมาอันนี้แม่คือ ที่น้องไปฮ่องกงแล้วไม่แบบมีส่งข้อความมาอย่างเงี้ยเราตั้งใจหยอดกันไปอย่างนี้เป็นปกติไหมครับหรือว่าเราก็เล่นเล่นกันอย่างนี้อยู่แล้ว
คือถ้าไม่ได้เจอกันเพราะว่าต่างคนต่างทำงานค่ะแล้วก็เอาเป็นว่าต่างคนต่างทำงานหนักมากด้วยไม่ใช่แค่ทำงานเฉยๆบางทีก็
ต้อง
ก็ได้เล่นกันแค่นี้แหละ
อ่ะไม่งั้นสุดท้ายถามเลยแม่แม่ชอบลูกถอดเสื้อหรือไม่ถอดเสื้อ ชอบใส่สูทหรือว่าไม่ใส่สูท
หลังไมค์ไหม
นี่เคยเป็นผู้ชายอยู่เคียงข้างแอฟมาก่อนเลยถามได้ ใช่ไงผู้ชายอยู่เคียงข้างแอฟ
ยังไงครับแม่
จริงๆยังไง สูทดำหรือไม่สูทดำ
ตายแล้วเป็นคำถามที่ไม่ได้เก่งข้อสอบมาก่อน
อ่า มงลงตรงนี้แล้วนี่แม่เออ
เอาแล้วแต่ทุกคนเลยค่ะ
อ่า
ถ้าทุกคนอะชอบไม่มีเสื้อ
แอป
ไอ้พวกเราจอยผีเสื้อ
ไม่มีเสื้อ ก็คือโชว์ได้
แอป
แต่แม่ไม่ห่วงใช่ปะ
ใช่ไหม แม่ไม่ห่วง
อุ๊ยแอฟก็ไม่กล้าก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวเขาอะค่ะ
แอฟขออีกนิดนึงขออนุญาตถามคือผ่านด่านปีใหม่เลยใช่ไหมฮะ
ผ่านด่านมันจะหมายความว่ายังไงดีอะคือเอาเป็นว่าปีใหม่รับรู้ค่ะค่ะเพราะว่าสำหรับแอฟนะคะคือปีใหม่แล้วก็ครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับแอฟค่ะแอฟเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทุกคนในครอบครัวรับรู้ค่ะ
ครับมีงานคู่ติดต่อมาบ้างไหมครับพี่แอฟ
เยอะมากๆเลยค่ะ
เราจะมีโอกาสได้เห็นไหมครับ
อนาคตคงมีค่ะแต่ว่าณตอนนี้คือแค่งานเดี่ยวของแต่ละคนมันก็เต็มมากๆพอดีมันอาจจะเป็นช่วงสิ้นปีด้วยแล้วก็ต่างคนต่างถ่ายละครคิวละครก็แน่นลาละครไม่ค่อยได้เลยค่ะ
ก็ยังเยอะ ตอนนี้กำลังดูดูอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค